สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันเสาร์ที่ 7 วันเสาร์ที่ 7 เดือน 11 พ.ศ. 63 นะคะ สูตรที่จะมาแนะนำนะคะก็คือสูตรที่ 12 นะคะ สูตรที่ 12 ห้อง lotto vip นะคะสูตรที่ 12 ตั้งแต่รอบที่ 38 จนถึงรอบที่ 43 นะคะ สูตรที่ 12 แถวนี้จะเป็นรอบของยี่กี1วันมี 88 รอบ รอบละห่างกัน 15 นาทีนะคะ 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวบน 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ สูตรที่ 12 จะใช้ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 9 บวกค่าคงที่คือเลข 5 บวก 5 นะคะ 9 บวก 5 เท่ากับ 14 นะคะ เท่ากับ 14 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 4 นะเพิ่มเป็น 5 6 7 8 การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่น เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็การลงทุนควรลงทุนแบบมีสตินะคะ ก็คือเอากำไรมาเล่นเนาะ เอากำไรมาเล่น เอาพอได้ค่าเซเว่นค่ากับข้าวในแต่ละวันก็พอนะคะ เพราะว่าเราเล่นกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็เขาก็จะมีวิธีในการดูดเงินเราออกจากกระเป๋าจากเครดิตนะคะ ก็ยังไงก็เล่นแบบมีสตินะคะ เล่นพอได้แล้วก็ ถอนแล้วก็พักเช็คสูตรนะคะ มาดูต่อกันเลย รอบที่ 38 ออก 2 4 5 5 6 นะคะ 4 เข้าไหมคะ ช่วงแรกเราเช็คสูตรก่อน 4 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ 5 เข้าไหมคะ 5 ก็เข้าทำสีแดงไว้ 5 เข้า 6 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ ต่อไปรอบที่ 39 รอบที่ 38 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 2 บวกค่าคงที่ 5 2 บวก 5 เท่ากับ 7 นะเพิ่มเป็น 8 9 0 1 รอบที่ 39 ออก 3 1 8 5 9 1 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ 8 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ 5 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 9 ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ 40 เอารอบที่ 39 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 3 บวก 5 ค่าคงที่ 5 ได้ 8 นะเพิ่มเป็น 9 0 1 2 รอบที่ 40 ออก 6 2 7 6 3 นะคะ 2 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ 7 เข้าไหมคะ 7 ไม่เข้า 6 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 3 ไม่เข้านะคะ สังเกตเห็นแล้วว่าเข้าที่ 2 ตัวบนรูดหน้านะคะ เข้าที่ 2 ตัวบนรูดหน้า นะคะเอาตัวบนรูดหน้าก็คือ ต่อไปรอบที่ 41 นะคะ รอบที่ 41 เอารอบที่ 40 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 6 บวกค่าคงที่ 5 6 บวก 5 เท่ากับ 11 นับเพิ่มเป็น 2 3 4 5 รอบที่ 41 ออก 1 3 1 0 1 3 เข้าไหมคะ เข้านะคะทำสีแดงไว้ นะคะ1เข้าไหมคะ1ก็เข้า นะคะ0เข้าไหมคะไม่เข้า1เข้าเห็นแล้วว่าเข้าสีแดงติดกันที่2ตัวบนรูดหน้าแล้วก็ลงทุนที่2ตัวบนรูดหน้าได้เลยนะคะต่อไปรอบที่42เอารอบที่41มาคำนวณนะคะ3ตัวบนหลักร้อยก็คือ1บวกค่าคงที่5ก็จะเป็น6นับเพิ่มเป็น7 8 9 0รอบที่42ออก2 8 3 7 0 8เข้าไหมคะเข้านะคะเราลงทุนได้เลย3ได้ไหมคะไม่ได้7ได้เข้า0ก็เข้า ต่อไปรอบที่43เอารอบที่42มาคำนวณนะคะ2บวก5เท่ากับ7นับเพิ่มเป็น8 9 0 1นะคะรอบที่43ออก1 1 5 4 4เราลงทุนที่2ตัวบนรูดหน้า1เข้าไหมคะเข้านะคะ5เข้าไหมคะไม่เข้า4ไม่เข้าต่อไปรอบที่44เอารอบที่43มาคำนวณนะคะ3ตัวบนหลักร้อยก็คือ1บวกค่าคงที่5ก็จะเป็น6นับเพิ่มเป็น7 8 9 0นะคะเราลุ้นอีก2นาทีนะคะแต่ว่ามันก็เข้าเยอะแล้วนะคะ2 4เข้า6รอบแล้วแล้วก็มันมีข้อจำกัดตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ6แล้วก็เว้นเป็น1ตัวแล้วก็มีเลข6อีกนะคะไม่แน่อาจจะเข้าแล้วรอบถัดไปจะหลุดนะคะหรือบางทีก็รอบนี้ก็จะหลุดเลยนะคะก็ วัดดวงนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแต่แอดแนะนำว่าก็คือช่วงที่มันเข้าเราลงทุนแค่ครั้งหรือ2ครั้งแล้วก็พอพักเช็คสูตรนะคะไม่งั้นทุนจะหายกำไรจะหมดนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ